นี่เด้อ เมียพ่อเอ้ยนี่ก็เมียนี่ก็ลูกไผ่ ลูกไผ่เจ้าและก็คือเมียลูก ผู้ลา นางรัด ลูกไผ่ลาเด้อพ่อเด้อ เบิ่งแย่งดูแลลูกหลาน
โอ้กล่องเนาะ กล่องงามเนาะ
งามบ่ มันจังปกปิดแน่สบายดีเด้อพี่น้องมาพบพ้อกับคำแสงคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ มากับครอบครัวเนาะแล้วก็ แม่แล้วก็ ไปก่อนอีกขั้นหนึ่งพี่น้อง
สวัสดี
สบายดี พี่น้อง ทุกคนลูกๆหลานๆ วันนี้สิไปล้างถาดอยู่บ้านน้องไส
เออ
ล้างถาดพ่อเนาะ
ล้างถาดพ่อข้าวนี่แล้วเรา
พ่อน้องตั้มนี่แม่พ่อลูกนะ
ที่โลกนี่ก็อยู่โลกหาแล้ว
นี่โอ้
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่
เออ
ยังแต่ผู้ขา
พาลูกพาเมียเนาะพาแม่พาเอ๋ยพาน้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ไปล้างถาดพ่อ จะพาลูกไผ่ไปล้างถาดพ่ออยู่บ้านน้องไซนี่แหละเนาะพ่อคำแสงเองเนาะ อยู่บ้านน้องไซพี่น้อง
พอเองมาแล้ว
เพราะว่าพอ
ได้เช้า
มันจากไปประมาณ20 ปีแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
20 กว่าปีแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นพอเพิ่นตั้งแต่คำแสงยังน้อยไปเลยพี่น้องพอน้ำแหลกกันเนาะ
เออ ได้3 ปี 4 ปี
คำแสงก็24พอเสียไปก็ประมาณ21เนาะ แต่บ่แม่ พอดีคำแสงจำความได้พอดีเนาะพอดีพอเพิ่นเสียเนาะ
ความไรแล้วยังกินนมอยู่ก็ว่า
<laughs> กินนมก็จื้อได้ตอนอันนั้นฮะ
หัวอะไรกินนมแม่ในกลางบ้าน
<laughs>
แล่นลิน
ไม่รู้ได้ตีชุมลานอะแม่อาเบอ
เออ
ถ้าเราดื้อเนาะก็ตีแล้ว
เราดื้อได้
โอ๊ย ตัวเองดื้อ
นอน นอนอยากนอนทิศแต่ไม่ใจบ่ว่า
เขาวัดเลยบ่แม่หรือไปเฮือนเอาไป
ไปวัดไปวัด
ไล่ตีหมวก
ชุกนี่ชุบหนองชุบล้านไหละละหน้า
ฮอดแล้วพี่น้องเนาะ
ไว้นอนทิศ
แม่นี่ แม่ก็ เราประวัติตอนยังหน่อยเลย
นี่น้องไอเบลตอนเฮามาเนาะ
เดาถือได้ก็เดาให้จ้าแจ้งตัวเนาะ
<laughs> จะนะว่าตอนเยสิบอนนี่เลย
เออ
เงียบอลก็เงียวแล้วเงียวใจ
เป็นไง
ตอนเฮามาตอนเฮามาเล่นสไลเดอร์นี่เนาะ
เชื่อแล้วก็พึ่งไหวปบปับไปตูตะลานหายแบะ
น้องไอเบล
ได้คันว่าดำหน้าก็ได้โมดำเสก็บอกว่าไปไล่ตีโมในข้างหน้า ปลูกเอาชุมลานหยัดลงแล้วก็เอาขี้ต้มมาหาสดใช่ให้มันเตียง
เอาเข้ามาอย่างเงี้ยนี่ เขาเก็บเลยดิเข้ามา
มาต่างคอ
เออ
ต่างซะได้ดึก แม่ แม่เอ้ยแม่
อ่ะโกอาจารย์
เฮ็ดคือเพิ่นบ่เคยเห็นแม่เพิ่นนี่
แม่
โอ้
ไปหอได้อะพี่น้อง
โอ้ยใช่ไหมแนมเขาอ่าอะไรใช่ไหมบอกเห็น
มาฮอดแล้วพี่น้องจะมางุบแท้ๆ
โอ้ ลืม ไปลง
เอาสิเบิ้งนั่งงัดของกิน
ได้บ่ เออ หอดแล้วพี่น้อง
หอดแล้วพี่น้องเอ้ยหอดบ้านแหละ
แม่อย่าเพิ่งปิด
วัดน้ำเออวัดน้ำใสเห็นว่าวัดน้องใส ดี ฝนตก
เนาะเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปเบิ่งจักหน่อยเนาะไปเบิ่งถาดพ่อของเราแซงเนาะ
บ่ได้
ไป
ถาดบ่ได้ล้าง
พ่อ บ่ได้พ่อ
ไปเบิ่งไป
เออเห็นได้เข้าความหลังอ่ะเอาเข้าอันนี้เดี๋ยวนี้สิไป
ก็ตั้งต้น เอานี่เม็ดเงินก่อนเรามาเบิ่งก่อน
ตั้งต้นเจ้าก็จะ กาบัดแล้วจังมาล้างกะจังอันนี้ตัวถ่ะ
มาเบิ่งซื่อๆพาพี่น้องมาเบิ่งซื่อๆ นี่ก็คือเป็นบ้านน้องไซเนาะเป็นบ้านโอ้คนกระตกพี่น้อง
โอ้ ฮันแหละจะเขาวัดกันแนวนี้ฮันแหละ
เนาะ แปลกแล้วคนแบบเขาแจ้งเขาวัดแล้วก็มักคนตกคือว่าดีได้ดีได้
คนบ่เคยเขาวัด บ่แม่น้ำสิท่วมมันส้มป้องส้มปิ้งดอก
ดวงมันสมพ่วงกัน
น้ำมันสิท่วม ไม่ใช่หาอีพออยู่บ่
ก็ได้ดี
อ้าว
เรื่องได้
บ่เจอถ่าพ่อบัดนี้
ดีเลย
เออตัวหนังสือกับตัวถ้ำเนาะ ใช้เขียนคือว่า
คูณตอน
เออ
นี่แหละถาดพอเนาะ
ตัวไทย
วังหันมีต้นอันนั้นได้หมูตัดปะ
ตัวโอ้ตัว
ต้นมา เขียบปักไงเนาะ เฮามาเฮ็ดคูพี่เนาะ
บ่ตัดละ
มาเฮ็ดสีมา ล้างมาหยังคูพี่เนาะ
แต่ปีนี้บ่ได้มาเฮ็ด
ฮะ
แต่ปีนี้บ่ได้เฮ็ดสิ
ปีนี้บ่ได้เฮ็ดสีสิมาล้างมาถูซื่อๆ ให้ชุ่มเย็นชุ่มเย็นเนาะ
เออ
ปีสองปีจึงเปลี่ยนสีนะเดี๋ยวเราเอาสีมาทาให้เพิ่นดูงามๆเนาะ
ไปฝนตกบัดนี้นั่นแหละเป็นน้ำเจ้านั่นแหละเขาวัด
เด้หมูสิมาล้างวะ
นางเลยบัดนี้
สบายดีอีกเทื่อเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พา
สบายดีพี่น้อง
เมียมาอันตั้งธาตุปู่เนาะ ที่พ่อคำแสงนั่นแหละ พวกเอื้อยพวก อายเนาะ
เรียนโดดจะคือว่าขึ้น
เออเป็นไงบ่ได้ลงเนาะ นี่ว่าคนบ่เคยขับรถ
รถใหม่ ว่าถ้า
รถผู้เฒ่า อยู่ที่ว่ารถใหม่
ข้าว่าจะซื้อรถใหม่บ่แม่น
ให้เว้า เออคันใดก็ดีแล้วเนาะ
ดี
สิซื้อนำผู้เฒ่ายังสิเคลียร์นำผู้เฒ่าอยู่เนาะ
โอ้ว่าแล้วว่าเคลียร์
เอ้าก็แบบเคลียร์กันเรื่อง
โอ้ล่ม
เออตกลงกันเรื่อง
เอ อ
ราคาเราสิให้ลูกเขยขี่อยู่บ่นะ
ไป
ไปเข้ามาวัดเนาะ
อุ้ยดู
ง่ายเลย
มาถือแป๊บนึงค่ะ เออ
แจ้งอยู่บ่ล่ะ
แป้ง
ย่าเฮ็ดหยัง อาย่าเฮ็ดหยัง ย่าเหน็บต้นบ่ <laughs>
ล้างเลย
ย่าเฮ็ดหยังโอ๊ย โอ๊ย
ไปล้างถาด
ล้างแล้วบ่ ไป <laughs> สิไปนำหมู่อยู่เบิ่งนี่สิไปล้างถาด ย่าน้อยนี่ย่าน้อยนี่ก็พอคือกันเนาะกับศาสตร์มาเกิดพี่เนาะ
ไปใช้น้ำก็ท่านไหลมาก
เฮ็ดต้นนำพ่อเนาะนี่เด้ ป้อมบ่ได้มาซ้ำบ่ ทำได้ อะแบะได้ซะ
แบบบ่เห็นบ่ทันได้มา
อ่อนเบิ้งอ่อนเบิ้ง ลูกระบอก จะไปแม่อันนี้พอมาล้างไหมเนี่ย ดอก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  แม่นุบแล้วแม่นุบแล้วแม่แน่บ่มีเกิบมันสิเท่าใช้ตีนใช้มือ แม่ไม่ใช่แหละ
นี่เนาะคือถาดพอพี่น้องก็มาเฮ็ดต้นแล้วก็มาล้าง
เพราะว่าซากันนะก็นั่งได้เฮา พูดดูได้กระปูยากระเฮ็ดเมื่อตน เอามาชุ่มเสียกันเมื่อดาวชูน เออใช้ต้น
ปูย่าว่าตันโลดก็บ่ได้
ปูยา
มาสร้างเอา
แล้วก็เอาชูน
คิดปากได้ผู้ดักบ่ได้คิดนี่นะ เนี่ยในเขตนี่
ใช่ตามอ่าน
แม่แน่
เอาตะแบงกันอ้าว
ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะฝนตกเนาะตอนนี้ก็
อ้าว ก็ได้ว่าเอิญห้าก็มาลาบเพิ่นกระปั้นกันเอง
หลบดีๆ
อันน้ำยาหันว่าท่านได้เทศจะจอกให้เพื่อนจำได้ฮะ ไม่ผืนนะเด้อครับเอ้ย
ยัง
น้ำยานหันจะได้เพิ่นถามหานะหันเพิ่นสิยานน่ะ
เท่บ่ เท่จะจอบ่
เออเทศจะจอก
ก็คือพาครอบครัวเนาะมากับครอบครัวนี่แหละมา ล้างถาดพ่อพี่น้อง ก็พา NongLat มานำเนาะพี่น้อง
นกแน่ลูกนกแน่ นกแน่หรือไปสู้แน่นี่แม่ อย่าแห้งรีมันจะจับมาหัวใจตัวเอง
โอ้ยมาพี่โอ้ยยังไปหนุกแต่แพ้
แล่นสัตว์มาแล่นสัตว์ไป
บ่ถ่ายรูป
คุยไปเอา
ได้ยินแล้วแม่มันจับกล่อง
เบิ่งเธอตี
งามอาจารย์
บ่ อย่าแห้งบ่หนึ่งบ่
จังว่าหัวใจสิว่าจับหัวใจ
มาสูตรเฮ็ดต้นน้ำพอแล้วก็ปูแล้วก็หญ้าเนาะ
เดียวโหเลย
บอกได้กินอย่างนี้
คนนะครับ
พา NongLat มาครั้งแรกเลยพี่น้อง NongLat บ่เคยรู้เนาะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะติอนิจจวตสังขา
มีเวรมีกรรมซึ่งกันและกันสัตว์โลก คนเด้อขึ้นสวรรค์กัน
อ้าวคนชมได้เด้อแม่เด้อเด้อ
ไปดู
มันส่งไฟแดง
บ้าน
ผมส่ง บัวมาแต่พุ่นแหละมาตั้งบ้าน
แต่ได้มีแต่ล่าง
แล้วเขาว่า
ป้าที่มันเขาจับต้น
ท่านให้
ว่าอย่าพูดก็โยมดีที่ผ่ากัน
โอ้ยสมบูรณ์ดี มีแต่ไรว่าลูก
ทำก็อยู่ใบน้ำ
ทำให้ชอบเป็นไร คนไรละคนไรละ
ลุกแล้ว โอ้ย คิดน้ำอะไรไปตั้งได้ก็ดี
คนตกใจ
ลุกไม่ไหว
ไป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 เอาดอกไม้นี่พลกูละกูไปบูชาพอ ไปส่งเพื่อนแม่เพื่อนตกมา เอาลูกเอาสองอันเอาสองอันเอาโชคว่างของเราต่างหาก
เอาดอกคนละคู
คนละคูนี่ก็ปูยา เบิ่งเบิ่งซิม ซิมชูนละกา ธิดา เบิ่งเบิ่ง
เด้อยานเด้อ
เบิ่งนั้นโต้หนังสือหันเบิ่งโต้หนังสือหัน
พูนนะถาดพอ
พูนและถาดพอพูน เบิ่งเบิ่งซิมมัน
พูนถาดพอตัวพูนกับตัวนี้ตัวเลี้ยงกันนี่ยาอยู่พูนยาอยู่พูน
ยาหันอยู่พุ่น
เนาะ สามารถคัดเมื่อย ที่แรกก็บอก
ใส่
ว่าซามันนี่แมนเบิดแมนเบิดพัดเมื่อยแต่ละปีจ้ะ
นี่
เอาไปคัดอันนี้อ่ะ โอ้
ใส่เลยโลดล่างไปเลยโลดผ่านไม่ใช่ก็ตาม
เอามาดอก
พี่น้อง อาชีพน้ำมันหลักฐานลงกับป้องใจ
เด้ อพ่อเอ้ยซุ่มมาเย็นเด้อ วิทย์ทุกวิทย์เนี่ยเป็นสวรรค์สันผาเด้อลูกเต่าบ่เลิก
นางเจ้า มา
เด้อปู่ย่าเอ้ย
บ่แม่นบ่แม่นอ่ะ
สวรรค์สันผา
ล้างไปเลยบาด
ยกไปดีเด้อ ยกไปดียกไปดี ใช้น้ำหอมมันละบ่ล้างมา
มาแล้ว
โอ้ยแบบนี้ก็ต้องกระหักอะไรนะเริ่มกระไร
นี่แหละพี่น้องก็คือถาดพอเขาเนาะ
มา กดมาส่งมา
ฝนก็ตกเลยอยู่พี่น้องตอนแรกมีแต่ไปเยี่ยงอึ่ง
ใช้น้ำหอม
เยี่ยงงูสิงพี่น้องเยี่ยงงูสิง
ตามทางของเจ้านะ
ตั้งก็มาบ้าง มาไปแล้วเด้อ เรียนปีใหม่เด้อพอเด้อ ดีมีแห้ง อย่าให้ลูกเจ็บลูกไข้เบิ่งแย่ง
ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งความเจ็บก็ได้ลงไปหลังนี่มีแต่สิ่งดีๆให้เขามาในชีวิตขอปีนาจะออกวิโก้
สาธุ
ปีนาให้มันออกวิโก้ให้มันได้คือโม
เอามา เอามาได้
เด้อพ่อเอ้ย ให้น้ำโศกน้ำใส่เข้ามาให้ลูกให้หลานในปีนาในลูกจะออกวิโก้อะไรให้มันได้
นี่เด้อ เมียพอเอ้ยนี่ก็เมียนี่ก็ลูกไผ่ ลูกไผ่เจ้าและก็คือเมียลูก ผู้ลา นางรัด ลูกไผ่ลาเด้อพอเด้อ เบิ่งแย่งดูแลลูกหลาน อยู่ดีมีแห้ง เอามาสิน้ำ
จับเอา
มาพี่
จับที่แรกโพด โพด เอา ลมโพด
นี่ก็
เอา
ท่านก็ มาฮอด
ลม โพด เอา มา มาพอแล้วอย่าลืมนะ
สาธุ
เอาไว้แน่ เพื่อนนี่อยู่ผู้เดียวแน่
นี่แหละก็คือครอบครัวเขาเนาะพี่น้อง แม่นเบิดนี่แหละเบิดครอบครัวเขาเนาะลุงป้าน้าอาแม่นเบิดลูกๆหลานๆเนาะ
หมดอาคุณบริจาค โทรหามัน เอามา
อ่ะปิดได้
เอามา พ่อเขามาลูกมา มีได้ปุริชี
เออ
มาพ่อ
เอาไหม
ลูกมา
พอเขามาปูแม่ นี่บ่10,000 ฮะ
นี่กามือ ครัว ผู้กำกับ
อืม
นี่ละฉันจำ
มีบ่ ใบ10
ของทำไมไงนี่แล้ว มือครัวมันแม่เริ่มมีสายก่อน
ใบ 10ใบ20ก็มาโลด
ท่านเจ้ามันดูบ่มีมันโทรหาบ่
นี่ซะ
นั่น
กระเป๋าข่อยมีจักกีบ
แต่พอก็ไปหงหมอลูกบ่ได้อยู่มื้อน่ะก็ไป
เฮ้ย
มอดแม่มอดแม่ รับผิด
ดับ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  ดับโลดลูกดับโลดฟ้าเรือแท้ๆ
ฮะ
มันสิเป็นอีหยังของซื่อ
อ้าวบ่ได้เกี่ยวกันได้กับตัวนี้
เอาเบอร์นะ บอดได้
ของเจ้านั้นเกี่ยว
ปิดกล่องปิด
หอยนางกับเป็ด
อย่าดับ
ฮอตปะปิดอนาปะก็ได้
ไปนี่พี่น้องข้างหน้ากันที่ได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเพราะว่า
ตอนนี้ได้
อันนี้ฝนก็ตกฝ่า
ให้ NongLat คอเข้ามา
ได้เลยนะ
ปูเนาะ
นี่เด้นี่นี่นี่เอาไปโลดเอาไป
นี่ ก็นั่งซีเมนต์ก็กันอยู่
ไป
ตี
ไปลูกไปตามคนแต่ละคน
น้อย โอ้ยังดีเจ็บแผลแล้ว นิดหน่อย
ยังไงเดียวนี่ได้ลูกชอบเลยอ่ะตาม
มา
โอ๊ยจะมาเรือมแท้ๆเทศ
ใจ
ปิดแล้ว
พ่อระเบิด
ทันเออ
แห้งลูกให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแห้งความเจ็บไม่ได้ความใครหลังมีลูกคือกัน อายุไป100 ปี1,000 ปี อย่าสู่เท้า
เออว่าย
อยู่ซ้ำนี่
เบิ่งลูกเบิ่งหลานอยู่ไม่เด้อพวกกินแรง
ใส่หมดเครื่องบินเด้เห็นบ่
เทมันใส่
เออ
ว่ามีหอดขายผัดถ้วย
เออ อยู่ลูก
เออ
เอาไว้ให้มูลางนะพี่
เอ๊ะ
ล่าง
โอ้ย
ว่า
สุกดินแต่เช้าพูดเก็บก็ดำเฮ็ดงานเบ้า
เอาไว้ให้มูล่างนะตีมานี่
เรียกล่างผู้นี้
ตีจนหมด
หมดเลย
แต่โน่เพ่ลูก
ฮะ
ไปเมื่อเล่าไอ้รับเมื่อ
ล่างมา
โอ้เป็นพระฤาษีเหรอบ่ให้บาปให้เว้
อ๋อ บาป
ให้บ่าวให้เว้นมีแต่ความสุข
ให้ลูกหลานนี่แหละให้บาปให้เว้
ท้องเจ้าเอาอยู่วัดบ่ เจ้าบ่ว่าคนจะมาโคตรคนดีบ่ โอ้เพื่อนกับอะไรเนาะ
อ๋อ
เลยที่นี่คือผักเนาะ
ให้ปูให้ยา ให้ปูให้ยาเฮ็ดให้พ่อเฮ็ด
โอ้แม่พงกับบ้านเนาะ เอา เวลาใส่แว่นแกจะให้
อะไรพี่น้องก็
ถ่ายลาย
สิได้อำลาพาจากเลยได้อพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เขาก็มา พา NongLat มาหาปู่เนาะมาแนะนำมาบอก
ฝากเนื้อฝากตัว
พ่อเนาะฝากเนื้อฝากตัวให้ดูแล เบิ่งแยงลูกๆหลานๆเนาะพี่น้องลูกไผ่เนาะก็มาถือว่ามาบอกมาขอบพ่อเลยเนาะว่า ลูกไผ่เนาะนี่คือลูกไผ่เนาะ NongLat เพิ่นพี่น้อง ฝากเนื้อฝากตัวเนาะก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง